จะเป็นยังไงเมื่อผมและเพื่อนแกล้งเน็ตหลุดอยู่หน้าตู้ตอนลงแรงบอกเลยว่าคลิปนี้นะครับชาว Free Fire มีหัวร้อนกันแน่นอน ถ้าชอบคลิปแนวนี้ขอ 1,000 ไลค์
เฮ้ยพี่แปมเราไปทำคลิปแกล้งคนกันไหมไปยืนหลุดหน้าตู้อะไรอย่างเงี้ย
ได้น้องพี่เพิ่งได้ดูคลิปที่น้องทำไปอ่ะแล้วแบบเอ้ยมันก็เอาไปปั่นคนเล่น Free Fire ได้ดีเลยนะแบบเนี้ย
ใช่พี่โคตรเนียนอ่ะคนเดินมาแบบเอาผมอย่างเดียวเลย ยืนหลุดหน้าตู้ EP 1มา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 แล้ว มาแล้วนี่ไง เกิดเกิดเกิด
ได้ครับงั้นเดี๋ยวพี่ขอเปลี่ยนการแต่งตัวแป๊บหนึ่งคนดูเกมแรกอ่ะเดี๋ยวเราไปลงพีกันเว้ยแล้วให้น้องป่องแป่งนะครับผมไปแกล้งหลุดใช่ไหมวะเองแกล้งหลุดพี่เป็นคนยิง
ใช่พี่ ใช่พี่เดี๋ยวถ้าพี่ยิงปุ๊บไม่ตายมันยิงผมเดี๋ยวผมสวนช่วยพี่มันจะได้ดาวเพราะว่าทีมมันมี4คนครับ
ได้ เยอะว่ะเยอะว่ะอุ้ย
เราไหวพี่ชาย
4 คนไหวเหรอวะ
ไหวพี่เราราชาภาคอีสานอยู่ละเราราชานมผงอย่าไปกลัว
ลืมคิดเลยครับว่า4 คนยังไงวะยังไงแล้วพี่แอบตรงไหนวะน้องปกติไอ้มุมเนี้ย
มาแล้วพี่เท้าขึ้นแล้วพี่เอาผมยืนหลุดให้
ได้ มารอก่อน
มาพี่มามา มันมามาพี่มันมามันมาพี่มันมาพี่เกิพี่มาตามผมแล้วพี่มาตามผมแล้วพี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พี่แอบอยู่ ดาว
มาดิ เอาพี่ซ้ำ
พี่มี3 นัดน้องพี่มี3 นัด
จุบได้พี่จุบได้มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยกระสุนพี่หมดไปน้องพี่มี 9 นัดอะเมื่อกี้
ไปดักแข่งกันไปดักแข่ง take สองครับ take สอง
เยอะครับเยอะครับเออไม่เยอะว่ะ
ไหวพี่ไหว
ตีเดียวเดี๋ยวเรา
หาปืนก่อนหาปืนก่อนวิกเตอร์ก็โหดนะพี่เดี๋ยวหาวิกเตอร์ด้วย วิกเตอร์นี่สวนร่วงเลย
ได้พี่ได้วิกเตอร์ตาเนี้ย
เฮ้ยผมเจอลูกซองควงมาพี่ผมรอหน้าตู้เลยหากงหาเกาะพี่นี่โทก้อนนี่เออเอาวิกเตอร์ก็ได้นะ
ไม่เราวางโทก้อนล่อมันด้วยไงเผื่อมันอยากได้โทก้อน
เอาขึ้นแล้วพี่ เกลือเกลือเกลือ
เข้ามาแล้ว
แล้วพี่ด้านขวาด้านขวาไม่เห็นผมพี่มาแล้วพี่เอาไว้
เฮ้ยมันเห็นพี่ก่อนเนาะเฮ้ย
เฮ้ยไปดูคลิปมาไปดูคลิปมา
มันเห็นพี่ก่อนมันเฮ้ย
เฮ้ยมาดูคลิปมา
สวยมาเดี๋ยวน้องเราอยู่เว้ยเดี๋ยวน้องอยู่เว้ย อ้าวหิวคิวแบบนี้นะครับแปลกว่าคนดูมันเห็นพี่ก่อนได้ไงเมื่อกี้
เคยดูคลิปพี่ไม่เคยดูคลิปมันเห็นผมก่อนพี่แล้วเมื่อกี้แต่มันหันไปยิงพี่เฉยเลย
เอาละครับผมเมื่อสายไฮไลท์เจ้านี่ก็คมเหมือนเดิมอ่ะ
เออ ตายใจ
น้องคือเองมาแพ้ใครไม่แพ้นะเนี่ยมาแพ้อะไรเนี่ย
มันเป็นไปได้จังไหน
เดี๋ยวเกมนี้เปลี่ยนแผนนะครับเดี๋ยวพี่จะเป็นคนไปแกล้งหลุดดูเองดักนะน้อง
ได้พี่ชาย
รอบเนี้ยแต่ว่ารอบเนี้ยเดี๋ยวพี่จะลองแบบว่าเนี่ยพี่จะกดท่านี้ค้างไว้หน้าตู้แล้วกันนะ
ได้พี่จัดไป
สำหรับ FC ที่คิดถึงคลิป11ของพี่นะตอนนี้อาจจะยังไม่ได้ทำเป็นคลิปยาวนะครับทุกคนก็ลองเข้าไปส่องดูพวกคลิป short ในช่องแปมวัดดวงได้นะครับก็ไปเล่นกับหลายคนอยู่โอ้โห คือใส่ตามาเราจะไหวเหรอวะอุ้ยน้องต่อหน้าเพื่อเราต้อง
เม็ดเดียวจอดพี่ เอาเลยพี่เอาเลยใส่ก่อนใส่ก่อนใส่ก่อน
เกมนี้ไล่คิวก่อนป่ะ
จัดไปพี่มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว
รับหนึ่
สวยแตก
ง
สองตัวพี่ตามหนึ่งพี่เอามันพี่ ผมกดเพิ่มโล่ให้ ไปแล้ว ดาวพี่ดาว ทำก่อนทำก่อน
สวยน้องสวยน้องไปครับเราไปเป็นแก๊งดีกว่าป่ะ
มาพี่หอมแล้วอยู่ข้างในมันใส่กันยับเลย
คุณเบิร์ดป้าน้องใจเย็นนะเด็กแก๊งเด็กแก๊งเฮ้ยเราล้างแมปก่อนก็ได้นะจริงแล้วเราเออ
พี่ แตกมาดิโอ้ยบ่แตก
แล้วเราค่อยแบบว่าแกล้งหลุดเนาะ
เฮ้ยมีหลังมาพี่หลังมาไอ้หลังมาไอ้บอลเนี่ย
ไม่เป็นไรครับของเพื่อนก็เหมือนของเรา
ลุมเลยมันลุมเลย มาเลยดีกว่าช็อตนี้ว่าไงพี่แปม อาจารย์เอตัวเองมาดิแดง ราชาลงผมดอกนี้โว้ยโอ้แดงแดงความช่วยเหลือกำลังไปรออีกบ่โดนอ่ะโอ้ยมีพี่ตรงนี้ตรงที่เราคิวแรกกับตรงพี่ยิงได้อ่ะตรงเขาวงกตพี่ส่งโตเลย มันเดินดิ ตาพี่สวยแดงแดงในเวลาหลุดแล้วแบบเนี้ยรอหน้าตู้ไหมพี่รอดักไหมหาหน้าตู้บอ
รับ เออได้ทักดีกว่า
เดี๋ยวมันก็มาชุบเพื่อน
สรุปใครแกล้งหลุด
เดี๋ยวผมก็ได้พี่ผมก็ได้เดี๋ยวพี่รอยิงเลยเอาดิดอกนี้แหละ
ครับ เฮ้ยมันมาพี่เห็นพี่เห็นของอยู่เก็บของอยู่เก็บของอยู่
จ้าเอ๋ รอถ้ามันยิงผมไอ้ยิงมันเลย
มาแล้ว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 
กูพี่แบบช่วยดูด้วย
มาแล้ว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 มาผู้สาวผู้สาว
เดินแน่ๆอย่างงี้
ฟาร์มของอยู่ฟาร์มของอยู่ฟาร์มของอยู่เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเอ้า
มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้ว มันก็มามันก็มา เฮ้ยมันเลี้ยวป่ะ
โดนต่อยเอ้า ไอ้นี่วิ่งมาต่อยเลย
เดี๋ยวมาดูตีเซตามะเรา
มึงฟาร์ม นี่
นี
จัดไป่ละ
เรียบร้อย
มันมาแย่งเหยื่อเราไงน้องแบบเนี้ยเฮ้ย
เฮ้ยมาพี่เท้าขึ้นเท้าขึ้นเท้าขึ้นเดี๋ยวผมยืนหลุดให้มาแล้วพี่มาแล้วพี่ค้างผมค้างผมเอามาซัดผมก่อนม
เห็นัยังเห็นยัง
นยังเก็บของอยู่ยังไม่เห็นพี่มันเก็บของอยู่
พี่ดูมันไม่ได้ว่ะมุมเนี้ย
นี่ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงนี้ มันไม่ยิงวะบอสป่ะ <laughs> มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาเลยแล้วพี่
เฮ้ย เฮ้ ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไง
ไม่เห็นมันไม่เห็นผมเอาเฮ้ยมันวิ่งเลยพี่ผมยิงเรียก
มันกลับมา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 
แล้วพี่แล้วพี่เห็นแล้วพี่เห็นหมดแล้วเห็นหมดแล้วมันจะวิ่งมานะมันจะยิงเอาพี่เอามัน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 
เอามาน้องมาน้องมาน้อง
เอาพี่เอามันเอามันเอาเร็วเร็วเร็ว
ล่วงล่วงล่วง
ดาวดาวดาว มาดิเดี๋ยวมูมันก็มาพี่ตัวหนึ่ง
เอา เอา
เอาเนี่ยหลุดคือกันตัวนี้
เอา ยังไงนี่
มาได้แล้วน้องสาวน้องสาวว่าจะได้พี่ตัวมายืนหลุดนะตู้ผมยืนรอผมยืนรอ
ใช่ใช่ใช่มันมาด้านในนะมีเหยื่อล่อสองคนครับทุกคนเห็นปะ
มันวิ่งมาแล้วพี่มันวิ่งแล้วพี่มาใส่มาใส่พี่มาใส่ผมพี่มาใส่ผม
ยัง มันใส่เองน้องมันใส่เองน้องล่วง
ใส่ผมดิ มาดิโอ้ยสวย มีตัวชุบกันอยู่มีตัวชุบกันอยู่มีตัวชุบกันอยู่เดี๋ยวซ้ำ
เดี๋ยวพี่ช่วยพี่ช่วย เฮ้ยไม่ขึ้นให้ชุบไม่ขึ้นให้ชุบอ่ะน้องเอ้า
เอาเว้ยเอาเว้ยพี่ชนะออกเดิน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 ออกไปใหม่พี่เดินออกเข้ามาใหม่เห็นปะ
ไม่มีไม่มีให้ชุบไม่มีให้ชุบ
เดี๋ยวกดตายเดี๋ยวกดตาย
อ๋อม
เอามีละ
ี
<laughs> รอเลยพี่รอเลยมันซุปเพื่อนอยู่เมื่อกี้แปดตัวละ
เฮ้ยมีรถมามีรถมา
รอเลยรอเลยรอเลยถาเลยถาเลย
พี่ว่ามันเข้ามาตู้แน่ว่ะ
เฮ้ยมันจะซุปโมสวยเลยเดี๋ยวยิงเรียกก่อน เฮ้ยมาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วจอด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 แล้วเฮ้ยมันยิงเหยื่อมันยิงเหยื่อมาแล้วพี่รอส่วนเลยพี่รอส่วนเลย
มาแล้วมาแล้ว กี่ตัววะกี่ตัวเองเห็นกี่ตัว
พี่มาแล้วพี่ใส่พี่
เอาไอเดิมไอเดิมไม่ได้ไอเดิมไม่ได้เฮ้ย
ใส่พี่ใส่เฮ้ยมาดิ <laughs> มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วระเบิดพี่มาใส่มันจะใส่พี่มาใส่เหรอพี่พี่ผมตายพี่ดูสิดูพี่มันเลี่ยมมันเลี่ยม
พี่มา เห็นน้องเห็นน้องเห็นน้อง
ใจบอลพี่
ดาวดาวดาว
สวยมาดิมูมามูมา
ตัวเดิมเป้าวะตัวเดิมเป้า
สุบไม้สุบไม้มูมามันจอดรถเหรอมันจอดรถเหรอพี่
เฮ้ยเฮ้ยมันดึงมันดึงมันดึงมันเอา
รอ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 หลุดไหมแล้วหลุดไหมแล้ว
มันระเบิดน้องมันระเบิดน้อง
เฮ้ย มาแล้วพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
สวย
ร่วง
สวยครับเธอไม่มีหัวใจให้เธอเลยว่ะ
มันจะซุปหมูพี่มันจะซุปหมูมาเลย
มึงได้
มันจะซุปหมูอีหลีพี่โดดโดดมาตามโดดตามมาเลยหักแพง
ดา
สวย
ว
มาเลยดีกว่า
แดงทั้งนั้นฮะ
ตรงขี้หินตรงขี้หินตรงขี้หินเลยพี่ตรงขี้หินเลยขี้หินก้อนใหญ่เห็นตัวนึงตอนแรกนี่พี่มันโดนแล้วมันโดนแล้วมันแล่นแล้วมันแล่นแล้วไปข้างใต้ไปข้างใต้
โดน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 
ตุ๋ยมันตุ๋ยมัน เดี๋ยวเอาฟอสเดี๋ยวผมเอาดาบไล่ฟันมาดิ ไปแล้วพี่ไปแล้วไปแล้ว
ไฮไลท์ว่ะไฮไลท์ว่ะ
เรียบร้อย
เขาจะไฮไลท์ว่ะเฮ้ยเมื่อกี้เนี่ย
ตอน
ของพี่เมาส์ค้างอะน้อง
รีเมาส์อะพี่รีเมาส์แล้วก็หันซ้ายหันขวามั้ง
เนี่ยพี่เมาส์ค้างมันหันซ้ายหันขวาไม่ได้เนี่ยน้อง
ไปพี่เดี๋ยวผมแบกเองพี่ยางตามมาก็พอละเดี๋ยวผมแบกเองตัวท้าย
น้องคือพี่หันหน้าไม่ได้เว้ย ไอ้เหี้ย
<laughs> เดี๋ยวผมเองพี่เดี๋ยวผมเอง ผมซับมันให้
ของพี่ไปได้แต่ WASD อะเข้าใจป่ะแต่มันจะไม่หันทิศอะ
ได้งั้นพี่อย่างตามมางั้นพี่อย่างตามมาพี่
ถ้าเราไม่ร่วงนะทุกคน
อย่างตามมาเลยพี่อย่างตามมาเลย
ไอ้ว่าพี่มี10 ลูกกันนะ
ร่วงมาดิเรียบร้อยไม่ต้องไซส์10
ง่ายเกิน
ลูกอ่ะ
นี่นะครับถ้าใครแบบว่าอยากจะแบบมาทำคอนเทนต์ปั่นๆกับพวกเรานะครับผมกับพี่นะหรืออยากชนแคนกันนะครับผมฝากไปโหวต Free Fire Idol เป็นกำลังใจให้พี่ด้วย
เบอร์5นะครับกาเบอร์5นะครับทุกคน
สำหรับการแกล้งนะครับผมผู้เล่นใน Free Fire EP นี้เราจบไปเพียงแค่นี้ดีกว่านะครับต้องขอบคุณน้องป๋องแป่งด้วยนะที่พาเราไปปั่นคนในวันนี้
ไว้เจอกันคลิปหน้าครับพี่ชาย
ฝันร้ายเห็นผีฝันดีก็เห็นผีครับ